เอ้ยฟ้าฟ้าอย่าให้ตายนะ
สวยปาล์มสกินน้ำเนื้อหน่อย
หนูไป
สวยเพื่อนหนึ่งปืน โอเค
เออโอ้โหพี่พิมพ์ยิงไม่ให้เราเข้าอ่ะแย่มากเลย เออเข้าเข้าได้นะ โอเคโอเค
โอ้เชี่ยมันเคาะหัวแตกเลยว่ะกูเห็นแล้วแหละปา สวยเพื่อน
สวยฟ้ามันมาแล้วฟ้าฟ้ามันมาแล้วฟ้า
ระวังระวังหลังเลยนะ
ฟ้ามันมาแล้วเข้าไปยิงเลยฟ้า ฟ้าฟ้า เลย ใช่ใช่ อุ้ย <laughs> นี่ไงตีได้ ฟ้า พี่พิมมันต้องล้างแค้นให้หนูนะ
โชคดี ไม่มี แม่งอ่ะ อ๋อของของเพื่อน
ฟ้าฟ้า อุ้ย กดยิงแล้วอ่ะ
มาปามา
แคมทำไมแคมเบอร์มันดูโง่จังเลยป้า ฟ้ากดระเบิดได้นะ
กดกดกดแล้วก็ไปแล้วนะ เก็บไปปะเก็บ
สวยฟ้าสวยฟ้าสวยฟ้า โอ้ย
โอ้
โอ้โหโอ้ยหนูปาระเบิดโดนห้าตัว
สวยเพื่อน ผมไม่มีปืน
เออปิดหน้าสิบเออหน้าหน้าพี่พิมพ์นะ
สวยเพื่อน
ใครโดนระเบิดหนูอะ
สวยเพื่อนโดนน้ำเกลือกู ใช่ตายหมดแล้ว
ว้า
เออ หกสี่หกสี่หกสี่ เออเอาไปสวย เจ๋งเพื่อน
เลย เออเออเว้ยเยอะดี
สวยเพื่อนสวยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยินนะ
ไอ้สามชาวะปลามันเกินไปไอ้สัตว์ น้องกูพูดอยู่แล้ว
ว่ากดผิด
เอากูไปหามึง ไม่ต้องแล้วกูเคโอไปละ แต่กูไปอยู่ดีละ
อืม ป้อมบีทำงาน แล้วหนูก็ลงไปนะฟ้า
สวยเพื่อนสวย
กระเตลว่าไงคะ
สอนพิธี สอนอ่านโดยไม่ใช่ทำนอง
เอ่อ อ่านเป็นท่อนๆแบบว่าเป็นประโยค
ยากฮะ
ปกติอะ เพลงมัน
มันจะ
What the fuck
เดี๋ยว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 ธรรมชาติไม่ใช่แล้ว
What the fuck
พี่เข้าใจเว้ยว่าเพลงเป็นอย่างนี้ไง แบบ